สวัสดีค่ะ ช่องยายน้อยพาทำ ยายจะพาทุกคนนะคะมารู้จักกับต้นสับปะรดสีค่ะ ซึ่งเป็นไม้ประดับชนิดหนึ่งที่มีใบสวยงามและ ทนแดด ทนฝน ยายจะพามาขยายพันธุ์และบำรุง ต้นให้สวยงามมีสีสดนั่นเอง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของยายอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เรามาดูกันค่ะ ขั้นตอนแรก เราก็ตัด หน่อที่ ที่ออกมาเพื่อจะนำไปขยายพันธุ์นั่นเอง ส่วนต้นแม่เราก็จะตัด ใบ ตกแต่งใบ ออกเพื่อ จะทำให้ต้นแม่ ให้หน่อออกมาเพิ่มขึ้นอีก จะได้มีต้นสับปะรดสีไว้ประดับบ้านเราเยอะๆค่ะ ส่วนหน่อที่เราตัดออกมาเราก็จะมาลอก ใบ ใบที่แห้งออกนะคะ หน่อบางหน่อก็จะมีรากออกมาแล้ว บางหน่อหน่อก็ยังไม่มีราก แต่ก็สามารถที่จะนำมาขยายพันธุ์ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนวัสดุในการที่จะนำมาขยายพันธุ์ ยายก็จะใช้เป็นกากมะพร้าวสับละเอียดนะคะ ซึ่งผ่านการแช่น้ำมาเรียบร้อยแล้ว เรามาลงมือกันเลยค่ะ นำกากมะพร้าวสับที่เราได้มานำลงกระถาง ยายใช้เป็นกระถางหกนิ้ว ท่านใดมีกระถางใหญ่กว่านี้ก็สามารถ นำมาใช้ได้นะคะ ยิ่งกระถางใหญ่ยิ่งดี วันนี้ยายใช้เป็นหกนิ้วให้ทุกคนได้ดูกันก่อน พอใส่กากมะพร้าวสับลงไปแล้ว ตามด้วยปุ๋ยละลายช้า ปุ๋ยละลายช้าจะไปช่วยให้ต้นสับปะรดสีของเรา เจริญเติบโตได้ไวขึ้น และก็ จะทำให้สับปะรดสีของเรามีสีสันที่สวยงาม สับปะรดสีนี้เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ เป็นไม้ ประดับที่มีใบสวยงามและเลี้ยงง่าย ทนแดดทนฝน สามารถอยู่ในแดดร้อยได้ทั้งวัน หรือ หน้าฝนก็สามารถที่จะอยู่กลางแจ้งได้เลย เป็นไม้ที่ ทนมาก เลี้ยงง่ายค่ะ ส่วนต้น หน่อที่ไม่มีรากก็สามารถทำโดยวิธีเหมือนกันเลยค่ะ ขยายพันธุ์โดยวิธีเหมือนกันเลย ต้นแม่ที่เราได้ตัดออกมาแล้วก็จะใส่ปุ๋ยละลายช้าเหมือนกัน แล้วก็รดน้ำตามปกติ เดี๋ยวแม่ต้นแม่ก็จะให้หน่อออกมาใหม่ เราก็จะได้มีต้นสับปะรดสีที่ เพิ่มจำนวนเยอะมากขึ้น ต้นสับปะรดสีสามารถที่จะ เกาะกับ กากมะพร้าวสับโดยไม่ต้องใช้ดิน สามารถใช้กากมะพร้าวได้อย่างเดียวเลย จะเป็นกากมะพร้าว ไม่สับก็ได้แล้วแต่ ความสะดวกของทุกคน ยายมีกากมะพร้าวสับ ยายก็ใช้กากมะพร้าวสับ ซึ่งต้นสับปะรดสีนี้มีหลากหลายสายพันธุ์ หลากหลายสี เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่ยายแนะนำเลย เลี้ยงง่าย ทนแดดทนฝน ไม้ประดับสวยงาม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปใหม่ๆต่อไป สวัสดีค่ะ